โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อ่าวันนี้นะคะเราจะมาตอบปัญหาสำหรับช่างต่อขนตากันนะคะ แล้วก็ผู้ที่สนใจอยากจะเป็นช่างต่อขนตาเนาะ เดี๋ยวครูรอเพื่อนๆของเราเข้ากันมาแป๊บนึงนะคะ อ่าโอเคครูขอแชร์ลงกลุ่มนิดนึงนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีหน้าครูนะคะ โอเค มาเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ ใครมีคำถามนะคะ พิมพ์คำถามของเต็งมาได้เลยนะคะ ว่าต่อขนตามีปัญหาเรื่องไหน แล้วก็อยากจะให้ครูช่วยเรื่องไหนนะคะ วันนี้นะคะ ใครมีคำถามแล้วไม่รู้จะไปถามใครที่ไหนนะคะ ถามมาได้เลยเนาะ มาเลยค่ะ เราจะได้เริ่มตอบคำถามกันเลยนะคะ วันนี้มาดึกนิดนึงเนาะ อ่ะ มาเลยค่ะ พิมพ์คำถามของทุกคนมาได้เลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ใครอยากรู้เกี่ยวกับคำถามเรื่องอะไร แล้วก็ยังติดปัญหาเรื่องการต่อขนตาตรงไหนนะคะ สามารถถามได้เลยนะคะ ทุกคน คำถามแรกมาแล้วนะคะ อ่ะ ต่อขนตาแล้วไม่เรียงเส้น เรายังต่อขนตาตามขนตาจริงของลูกค้าใช่ไหมอ่ะ ก็คือยังต่อขนตาแล้วเนี่ยมันไม่เรียงเส้นค่ะ ต่อขนตา แล้วไม่เรียงเส้น อ่า มาละคำถามของเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยแชร์ให้ครูนิดนึงเนาะ วันนี้เนาะ แชร์ให้ครูคนละหนึ่งแชร์นะคะสำหรับนี้สำหรับคำตอบทุกอย่างนะคะ แล้วก็ใครที่ติดปัญหาเราจะได้แชร์ไปให้เพื่อนๆช่างของเรานะคะ ได้รู้กันด้วยแล้วก็ได้แก้ปัญหาไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะสำหรับคำถามต่อขนตาแล้วขนตาไม่เรียงเส้นช่วยอธิบายให้ครูอีกนิดนึงได้ไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรหรือว่ามันเป็นยังไงนะคะครูจะได้ตอบคำถามคำถามที่ถูกนะคะ อธิบายไม่ถูกแต่มีรูปเปรียบเทียบค่ะครู โอเค งั้นครูน่าจะประมาณว่าต่อขนตาแล้วมันไม่เรียงเส้นใช่ไหมถ้าให้ครูตอบนะคะ มันไม่เป็นทิศทาง เราวางแล้วมันไม่เป็นทิศทางใช่ไหมไม่เป็นทิศทางใช่หรือเปล่า อ่ะ ไม่เป็นทิศทาง ต่อแล้วไม่สวย คือที่ยังต่อแล้วเนี่ย แล้วมันไม่เป็นทิศทางแล้วมันไม่สวยเนี่ย เกิดจากการที่เราเนี่ยไม่รู้ ไม่รู้ว่าต้องวางองศายังไง องศาการต่อขนตายังไงนะคะ ถ้าเราไม่รู้วิธีการวางองศาการต่อขนตาที่ถูกเนี่ย มันต่อยังไงก็ต่อไม่สวยนะคะ ทุกคน ต้องพูดเลยนะคะว่าต่อยังไงก็ต่อไม่สวยนะ ยังไงก็ต่อไม่สวย และจะต่อไม่ได้เยอะ ถ้ายังติดปัญหาเนี่ยตรงปัญหาตรงนี้นะคะ ปัญหาว่าต่อขนตาแล้วเนี่ย มันยังไม่เป็นทิศทาง ยังวางตามขนตาจริงของลูกค้าอยู่ ครูแนะนำว่าอยากจะให้ทุกคนเรียนเพิ่มนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ หรือว่ายังไม่รู้ว่ามันทำยังไงในเรื่องของทิศทางเนี่ย ครูอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ลงเรียนเพิ่มสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าบทเรียนตรงนี้เราจะต้องได้รับการฝึกฝน แล้วก็ได้รับการพัฒนาฝีมือเรานะคะ แล้วก็ในการเรียนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วก็มีเนื้อหาอธิบายในนี้เราอาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ มันจะต้องมีทิศทางนะคะ การต่อขนตา ถ้าเราอยากให้มันเป็นทิศทางเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องวางตรงไหนก่อนอย่างเงี้ย เราจะต้องรู้จังหวะการวางนะคะ แล้วมันถึงจะเรียงตัวสวย ไม่ใช่ต่อตามขนตาจริงของลูกค้าแล้วเราจะว่ามันจะสวยนะคะ มันจะไม่มีการปรับทรงตาอะไรทั้งนั้น ถ้าเรายังต่อตามขนตาจริงของลูกค้าโอเคไหมทุกคน การต่อแล้วไม่เรียงเส้นครูต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ ว่าฝึกเรื่องทิศทางสำหรับคนที่เคยเรียนมาแล้วฟอร์ดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเรื่องทิศทางกันโดยรวมอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เคยเรียนมาแล้วฟอร์ดว่าทุกคนจะรู้เรื่องทิศทางในการวางและองศาในการวางนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเรียนมาแล้วฟอร์ดว่าทุกคนจะรู้เรื่องนี้นะคะ